สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hitztheme Channel นะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับการทำเว็บไซต์ด้วย Joomla นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของการใช้งาน Page Builder อยู่นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันต่อในเรื่องของ Element นะครับที่เป็น tool สำหรับการทำคอนเทนต์ของ Joomla นะครับเออต้องบอกว่าจากคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของ row นะครับก็คือเรื่องของ row ตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งเมื่อเราใช้ row เนี่ยเราจะสามารถลากลงมาเพื่อแบ่งคอลัมน์ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็ยังเป็นตัวหลักสำหรับการวางเอ่อ element ตัวอื่นๆด้วยนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงตัวต่อไปในหมวดของ layout อยู่นะครับ ก็คือเป็นในเรื่องของตัว readmore readmore เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆเอ่อทำ article ที่เป็นแบบปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอ่า cancel ก่อนก็ได้นะครับอ่าผม new ขึ้นมาใหม่นะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำคอนเทนต์สมมติว่าเราพิมพ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเราจะกดปุ่ม readmore นะครับอ่าอันนี้นะครับ readmore แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะต่อเนื้อหาอีกอันหนึงนะครับ การทำแบบนี้เนี่ยเป็นการแบ่งเนื้อหาออกเป็น สอง ส่วน ส่วนบนก็คือเป็นอ่า intro article ส่วนล่างก็คือเป็น full article นะครับ ดังนั้น readmore เนี่ยจึงเป็นตัวแบ่งหน้านะครับ เวลาเรานำไปใช้งาน เช่น เราเอาไปใช้ร่วมกับโมดูลเนี่ย เวลาเอ่อถ้าเราไม่มี readmore เนี่ย text พวกนี้มันก็จะยาวมากนะครับ ดังนั้น readmore ก็จะเป็นตัวแบ่งหน้านะครับทำให้เวลาดึงข้อมูลไปแสดงในโมดูลต่างๆเนี่ย มันก็จะสั้นลงหรือแม้กระทั่งการแสดงผลในหน้า category box เนี่ย ก็คือจะแสดงผลได้ตามข้อมูลของที่เป็น intro ก่อนนะครับ เวลาคลิกแล้วคลิก article แล้วถึงจะเข้ามาดูข้อมูลที่เป็น full ทั้งหมดนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องของการทำคอนเทนต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดต่อในคลิปของการสอนทำ Joomla อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ให้เรากลับมาอ่าเราเคลียร์ก่อนนะ เคลียร์ทั้งหมดที่เราทำก่อน โอเค ทีนี้ให้ผมกลับไปที่ Page Builder CK นะครับ Page Builder CK ก็จะมีปุ่ม Read More เหมือนกันนะครับ เวลาเราใช้งานเราก็ใช้วิธีลากลงมาให้อยู่นอกเหนือจากตัว row นะครับ ให้อยู่นอกเหนือจากตัว row จริงๆมันก็คืออยู่ในตัว row ไม่ได้นั่นแหละ แต่ว่าให้สังเกตคือต้องอยู่นอกเหนือจากตัว row นะครับ แล้วเราก็ทำการสร้าง row ถัดมาอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับตรงเมื่อกี้นะครับที่มีเส้นคั่นนะครับ แบ่งระหว่างข้อมูลที่เป็นแบบ intro กับข้อมูลที่เป็นแบบ full นะครับ ทีนี้บางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจนะครับ บางคนถ้าเกิดใช้ Page Builder นะครับ บางทีเราด้วยความที่เคยชินนะครับ เราอาจจะใส่ text แบบนี้นะครับ อ่าเราใส่ text แบบนี้ไปใช่ไหมครับ สมมุตินะอันนี้ข้อเอ่อข้อข้อความตัวอย่างจากทาง Page Builder เขานะครับ มันเป็น lorem นะ สมมติบางคนไม่รู้ก็คือใช้เส้น readmore ในนี้นะครับ แล้วก็โอเคอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นแบบเนี้ยมันอาจจะเกิดปัญหา error ได้นะครับ ดังนั้นต้องสังเกตว่าถ้าเราใช้ใช้งานในส่วนของตัวที่เป็น Page Builder CK เนี่ย เราต้องมาเคลียร์เส้น readmore ตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ เราต้องมาลบเส้น readmore ตัวนี้ออกไปนะครับ จากนั้นเราถึงจะมาใส่ในส่วนของตัวที่เป็นเส้น readmore ตรงนี้ แบบนี้จะสะดวกกว่านะครับ แล้วก็ชัดเจนกว่าด้วย เพราะว่ามันจะมีในเรื่องของแต่ละ row ที่มันทำให้เวลาเรามองในเส้น readmore เนี่ยอาจจะดูลำบากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็จะมองเห็นชัดเจนว่าเออมันเป็นเนื้อหาที่เราคั่นเอาไว้นะครับ ดังนั้นเวลาเราเซฟไปแล้วเนี่ยเนื้อหาที่จะแสดงในส่วนของ intro ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหลังจากที่คลิกเข้ามาที่ article แล้วก็จะแสดงในส่วนของตัวที่เป็น full นะครับ ดังนั้นเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถมากำหนดในเรื่องของ image ตรงนี้ต่อระหว่าง intro กับ full ก็ได้ หรือเราจะใส่ full image ที่ full แบบนี้เลยก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้การใส่รูปแบบหรือการนำเสนอข้อมูลแบบไหนนะครับ มันจะใช้งานได้เหมือนกัน แต่ถ้าทางที่ดีผมแนะนำว่า image ที่อยู่ในส่วนของ intro เนี่ยควรจะอยู่ในส่วนของแท็บ image นี้นะครับ ใส่ให้เรียบร้อยจากตรงนี้ ส่วนตรงนี้ใส่เป็นแค่ข้อความเฉยๆก็ได้นะครับ โอเคสำหรับตัว readmore ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เป็นในเรื่องของการแบ่งเส้นแบ่งคั่นเนื้อหานะครับ ระหว่าง intro กับ full นะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะครับ Accotdion นะครับ Accotdion เนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลแบบที่เป็นแท็บแนวแนวตั้งอย่างนี้ดีกว่านะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะสามารถที่จะเขาเรียกว่าสร้างเนื้อหาที่เป็นชั้น layer ได้ เวลาเราใช้ก็ให้เราลากมาอย่างนี้นะครับ ลากลงมาอย่างนี้นะครับปึ๊บเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเป็น section นะครับ section หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราสามารถใส่นะครับ จริงเราก็เพิ่มได้อีกนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปในส่วนของตัวที่เป็น edit item ตัวนี้นะครับ ใน Accotdion เนี่ยนะครับเขาก็จะมี property นะครับ ให้เราตั้งค่าในหลายส่วนนะครับเอ่อแท็บแรกเลยนะครับ Accotdion Edition ก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่กำหนดนะครับ โครงสร้างเบื้องต้นนะครับ ตั้งแต่ชื่อนะครับ ชื่อของในส่วนตัว section แต่ละอันนะครับ หรือตัวแท็บแต่ละอันนะครับ เช่นสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการทำหน้าเกี่ยวกับถามตอบนะครับ ก็คือเราก็สามารถตั้งคำถาม สมมติว่าผมตั้งว่าเป็นคำถามที่หนึ่งอย่างนี้นะ ใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยใน Page Builder CK เราสามารถสร้างไอคอนหน้าบรรทัดของตัวคำถามได้นะครับ สมมุติว่าผมมา select เข้าไป สมมุติว่าเป็นเอ่อเอาเป็นรูปคำถามที่หนึ่งเป็นรูปกระดิ่งอันนี้อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็จะมีตัวอย่างโชว์ให้เราเห็นแบบนี้ถูกไหมครับ จากนั้นเนี่ยให้เราสามารถคลิกที่ตรงนี้นะครับ เพื่อ edit ข้อมูลที่เราจะตอบตรงนี้นะครับอ่าคำตอบจากคำถามที่หนึ่งอย่างนี้นะครับโอเค จากนั้นก็ให้เราทำการเซฟนะครับ เมื่อเราออกมาเนี่ยปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมี ตัวกระดิ่งนะครับ นี่ผมเอาเมาส์ชี้ไม่ได้เพราะว่าชี้ปุ๊บตัวแถบสีส้มมันจะขึ้นมาบังนะครับ ก็ให้ดูว่ามันในคำถามที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีกระดิ่งตามไอคอนที่เราเลือกนะครับ โอเค ผมเข้าไป edit ใหม่อีกรอบนึง โอเค ดังนั้นตรง Accordion Edition เนี่ยก็คือเป็นการกำหนดคำถามแล้วก็เนื้อหานะครับ เราสามารถที่จะกำหนดแท็บ default นะครับ เราสามารถเซตตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เซตเป็น default ได้นะครับ โอเค ในแท็บที่ สอง ก็เหมือนกัน เราสามารถสร้างเหมือนกันได้นะครับ สร้างตัวคำถามแล้วก็คำตอบแบบนี้นะครับ เวลาเราปิดเราก็คลิกที่หัวข้อเขานะครับ เรายังสามารถเพิ่ม section ไปได้เรื่อยๆนะครับ แบบนี้แล้วก็เราใส่ข้อมูลในส่วนของอหัวข้อนะครับ แล้วก็คำตอบหรือรายละเอียดที่เราต้องการใส่เพื่ออธิบายในในหัวข้อนั้นๆนะครับ พร้อมทั้งไอคอนต่างๆนะครับ ต่อมาก็จะเรื่องของ heading style นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวส่วนหัวนะครับของ section แต่ละอันนะครับ เช่นสมมติว่าผมกำหนด background เป็นสีดำอย่างนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับ background ก็จะเป็นสีดำตามที่ผมกำหนดนะครับ text สมมติว่าผม text เป็นสีเหลืองอ่ะสีส้มอย่างนี้อ่าอย่างนี้นะครับ เป็นสีส้มสมมติอย่างนี้นะอ่า text เป็นสีส้มอ่าโอเคเห็นไหมครับดังนั้นตรงนี้มันจะกำหนดอ่าในเรื่องของตัว heading ต่างๆ ได้รวมถึง format นะครับ อันนี้ผมที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ระยะนะครับ ระยะสมมติว่าเราจะต้องการระยะ สิบ อย่างนี้นะครับ padding สิบ ตัว section มันก็จะกว้างขึ้นนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับในเรื่องของ active heading ก็หมายถึงว่าถ้า heading ไหนเป็น heading ที่เราคลิกนะครับ หรือว่าทำงานอยู่เนี่ย เราจะกำหนดเรื่อง property เขา เช่น สมมุติว่าในส่วนของสีอ่าสมมุติว่าตัวนี้ผมจะให้เป็นสีน้ำเงิน สมมุติอย่างนี้นะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สี่ นะครับ เราอยู่ที่ สี่ อยู่ ก็จะเห็นว่าเวลา สี่ เปิดก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เวลา สาม เปิด สาม ก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เราสามารถสร้างรูปแบบของตัว section เนี่ยให้มีความแตกต่างกันก็ได้ หรือจะเป็นคนละสีเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราจัดการในส่วนนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง text ก็จะเหมือนกันจริงๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดู properties หรือ style เนี่ยของทุกๆ element เนี่ยมักจะมักจะเหมือนกัน ก็คือมีเรื่องสีเรื่อง text เรื่อง format คือระยะห่าง border เส้นขอบ shadow เงา นะครับ แล้วก็ custom ซี เอส เอส ซึ่งเราสามารถใช้ตรงนี้กำหนดแต่ละส่วนของเขาได้นะครับ โอเค ต่อมาเรื่องของ content style ก็คือในในส่วนของเนื้อหาตรงนี้นะครับ content style ตัวนี้อ่า background อีก สมมติว่า background ผมต้องการเป็นสีเหลือง อ่า สีเหลืองผมก็โอเคไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตอบโอเค เห็นไหมครับ ตรงนี้เนื้อหาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่คือเป็นการแบ่งข้อมูลให้เราสามารถปรับเปลี่ยนนะครับสไตล์ของแต่ละส่วนได้ตามธีมนะครับ หรือว่าตามข้อมูลของที่เพื่อนๆต้องการนำเสนอนะครับ เพื่อความโดดเด่นของในส่วนของเนื้อหาที่เราต้องการนำเสนอนะครับ ส่วนไอคอนนะครับก็จะกำหนดนะครับไอคอนคือส่วนที่เราใช้ตั้งแต่หัวข้อแรกคำถามที่หนึ่งนะครับ อย่าง formatting อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถกำหนดระยะของไอคอนนะครับ อ่าให้ห่างจากทางด้านขวาเนี่ยสมมติ ยี่สิบ อย่างนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะขยับตัวเองออกมาจากตรงคำถามที่ หนึ่ง แล้วนะครับ ถ้ามากไปเราก็ลดลงอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถจะกำหนดเรื่องของตัวไอคอนได้นะครับ ความสูงความกว้างก็สามารถกำหนดได้ นะครับ โอเค Effect นะครับ Effect นี่จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นแบบ Pro นะครับ ในส่วนนี้จะไม่สามารถกำหนดได้ แต่ว่าโดยเนื้อหาเบื้องต้นเนี่ยสำหรับตัว Accotdion เนี่ยมันก็สามารถกำหนดแทบจะเรียกว่าครบทั้งในส่วนของตัว heading แล้วก็ตัว content นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆใช้เนี่ยก็ดูความเหมาะสมเอา ที่เราพูดไปแล้วเนี่ยก็จะมี สอง ส่วนคือเส้น readmore นะครับคือตัวนี้นะครับ readmore เนี่ยถ้าเราใส่ไปแล้วเราใส่ซ้ำไม่ได้นะอ่าสมมติลากมาให้ดูอย่างนี้นะครับ มันก็จะฟ้องว่าคุณใส่ซ้ำไม่ได้เพราะเส้น readmore ทำได้แค่ หนึ่ง เส้นเท่านั้นนะครับ เป็นตัวคั่นระหว่างเนื้อหาที่เป็น intro กับเนื้อหาที่เป็น full นะครับของ content เอ่อ Accotdion นะครับก็อย่างที่เห็นก็คือเป็นเหมือนแท็บเนื้ออ่าแท็บข้อมูลนะครับ แนวนอนไอ้แนวตั้งนะครับ ให้สามารถเปิดปิดข้อมูลแต่ละอย่างได้พูดง่ายๆว่าจริง ๆ ตรงเนี้ยถ้าเราอย่างที่เราคนไทยเราใช้เนี่ยมักจะเป็นการนำไปใช้ในส่วนของเอ่อถามตอบนะครับคำถามยอดฮิตอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะใช้พวกส่วนอย่างเงี้ยเป็นตัวในการกำหนดในเรื่องของข้อมูลเหล่านั้นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็เอาแค่ สอง ส่วนก่อนนะครับ ไปทีละนิดๆนะครับ หลาย ๆ หลาย ๆ element นะครับ เราจะได้เข้าใจทีละอันว่าแต่ละตัวเนี่ยทำหน้าที่ยังไง แล้วก็เวลาเราแก้ไขเนี่ยเราไปแก้ไขจากจุดไหนได้บ้างนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับเรื่องของ readmore แล้วก็ Accotdion นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ และถ้าเกิดมีปัญหาหรือการใช้งานหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์ถามไปด้านล่างได้นะครับ ถ้าเกิดอันไหนที่เราตอบได้เราก็จะเราก็จะตอบให้นะครับ แต่ถ้าคิดว่ามันเป็นข้อมูลสำคัญ ควรที่จะทำเป็นคลิปสอนก็อาจจะมาทำคลิปสอนเพิ่มเติมให้อีกทีนึง โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ